สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นจูจูสึนะครับ นี่จูจูสึ เข้าแมปสักแป๊บ นี่รอแป๊บรอแป๊บ อาจมีอยู่ครับ แบบจูจูสึ ก็เป็นแบบหนึ่งแบบหนึ่งที่ผมชอบและก็ ไม่ชอบ ชอบของ ไม่เคยพูดเลยเคยพูด เอาเอาโดนน้องโดน ช่วยเลย เข้าไปแข่งขันนะคะ เอามีไมค์ที่ดีกว่านี้ ถ้าอยากให้ผมใช้ไมค์ดีๆก็ ลองขอให้ให้ผมดูนะ เล่นเป็นที่ที่ก็ ก็ได้อะไรได้ก็คือช่วยให้ผมคุณ ก็ขอให้ผมผมก็ได้ แต่ผมก็ไม่เคย โฟกัสที่เกมก่อนไม่ใช่โฟกัสที่เรื่องนะครับ มาเรียก นักแสดงนี้ทำไงอ่า เกิดด้วย ก็แข่งครับโอเค ผมจำไอ้นี่ไม่ได้แล้วก็ เรื่องแบบนี้ ผมน่าจะถูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ผมไม่ต้องสนใจแล้วนี่ว่าทุกคนลืมผมลืม ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนาะเนาะ แต่อยู่เงียบๆไว้ เล่นเงียบๆไว้ บอกไม่ได้ เอ เอาเอาฟันฟันเอาดูฟันเอาตาย เอาจบฉากจบฉากไปเออ แป๊บ แป๊บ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 นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเพราะลมก็แบบเพราะลมก็ทับเสียงผม มาก ก็ นั่นแหละแบบแบบนั่นแหละคนชอบ ก็แบบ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 ก็ต้องสักกัน ผมเล่นในมือถือผมไม่ได้เล่นในคอมด้วยครับ ดูโลก เสียงฟ้อง กับ เอ็ม เอส เคด้วย เอ็ม เอส เคด้วย ฟิน อ่า เอ็ม เอส ตรงนี้เคยไว้ เลย ฉันก็คงไม่ต้องกิน จอบฉันคงกินเด็ก ลองชิมดีดูลองชิมดี ฉันเลยเป็นบ้า คนอื่นฆ่าคนอื่นฉันจะกลายเป็นบ้าตัวฉันจะฆ่าคน เธอก็ไปเป็นดอกฉันกินดอก เราก็ เปิดอันติ เปิดอันติเรียบร้อย แป๊บ คิด รอแป๊บ ผมก็รอเปิดอันติไม่ได้ ดู มิลาสกิ ทำมิลาสกิเสร็จจบ ขอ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  อี จี อี ซี อี จี อี ซี Easy easy เจเจ easy นี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เดี๋ยวจบคลิปแป๊บนึงนะครับ นี่เมื่อเรากิน สุดท้าย จบคลิปก่อน